คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด อาจารย์ไพลินนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ช่องสุดท้ายนี่ เอฟ ซีของเพชรพารวย
อ่ะ โค้งสุด ค่ะ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้าย
เพชรลักกิโลเด้อนี่เพชรพารวยลักกิโล เอฟ ซี
ค่ะ
ของเพชรเด้อ ว่าห้าบาทแล้วถือคักๆแล้วงวดนี้สามตัวตรง
<laughs> ค่ะ
อืม
อ่ะ
อาวันนี้ก็สิมาความฝันเนาะ
ค่ะ มาถามความฝันนะคะเนาะ
อืม ความฝันกับอะไรเอานั่งเอาดอกมีแต่ความฝันล่าสุดนี่ยายลักกิโลนี่แหละ
ค่ะ
บ่แม่นยายยายมีเด้
ค่ะ
ยายนี่คือยายเมียตาจัน
ค่ะ
เอฟ ซี บ่ฮู้ดอกเมียตาจันซื้อหยังผมสิเว้าให้ฟัง เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
อันเมียของตาจันนี่ซื้อของยายแน่น
อืมยายแนน
ยายแน่นนี่ให้ ให้ให้มานี่งวดที่สองนี่ของยายแน่นให้มา งวดแรกเราให้เก็บมะพร้าวกับอยู่บ้านเพิ่นสองต้นสอยลงให้หมดเด้อล่ะละว่าสอยลงมาแล้ว นายย่าเป็นคนนับอาจารย์ย่าเป็นคนนับ
ค่ะ
อาจารย์ย่านับให้หนึ่งร้อยเก้าสิบลูก
หนึ่งร้อยเก้าสิบลูก
เอองวดก้อนนั่นเออว่าเพิ่นกับก้อนได้
อ๋อ อ๋อ งวดก่อน อันนี้คือความฝันงวดก่อนนะคะเนาะ
เออ นี่ความฝันงวดก่อนบัดนี้มางวดนี้ฝันเห็นเล่าให้ไปเกี่ยวเขา
ค่ะ
ฝันเห็นเล่าเพิ่นใส่ให้ไปเกี่ยวบักลาไปเกี่ยวเขาเด้อมันว่าสองตาหน่อยหน้าเพิ่นอยู่ข้างๆเพิ่นทางโรงเรียนเพิ่นละถามลูกหลานเราแล้วว่ามีอยู่หน้าอยู่พุ่น
ค่ะ
แล้วก็ยกโรงเรียนถมถมถิ่มหมดแล้วตัวหันแล้วถามว่าเกี่ยวหมดเลยบ่เกี่ยวให้หมดเลยสองตานั่นเราคนเก่าเราเป็นคนนับให้
ค่ะ
อาจารย์ย่าเป็นคนนับนี่ฝันว่าเกี่ยวเขาได้ได
อ๋อ เกี่ยว เกี่ยวแบบเป็นนับเป็นมัดเป็นโคนบ่ค่ะอ๋อ
เป็นมัดนั่นล่ะเอออาจารย์ยาเป็นคนนับตาแรกคนนับได้ห้าร้อยเจ็ดสิบสองมัด
ค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อันตาตัวที่สองนั่น อันตาตัวที่สองนั่นห้าร้อยแปดสิบสองมัด
ห้าร้อยแปดสิบสอง
บัดนี้ เออบัดนี้ยายยายนับยายถามตาย่าว่าถามอาจารย์ย่าว่าตาย่าอันตอกที่มัดเข่านั่นมันเหลือจักจักอัน
ค่ะ
ที่เสือกที่มัดมัดเข่าน่ะ
ค่ะ
เออมันเหลือเท่าไหร่ล่ะวะคันเหลือสำใดก็ทิ่มไว้ในปงไว้มองหันเด้อในลมหันเด้อล่ะวะซั่น
ค่ะ
บัดนี้ข่อยเป็นคนไปนับ
ค่ะ
มักลาไปนับเบิ้งมันเหลือเท่าไหร่มาบอกยายเด้อระวังสั้นบัดนี้ข่อยไปนับนับได้ตอนแรกมันนับได้ตานั่นมันนับได้มันเหลือสามสิบสองอันตาหนึ่งมันตาตัวใหญ่นั่นมันเหลือสามสิบสี่
ค่ะ
บัดนี้จากนั้นมากอ่ะกับผู้กับเขาเจ้าไปออกคลิปมาเนาะพอไปถ่ายคลิปข่อยมาเนาะตอนช่วงนั้นอ่าพวกคนสุรินทร์ทีวีกับบ่าวที่กับบ่าวซักไปถ่ายก็มาฝันต่อย่ำต่อว่าย่าย ให้มาหลักกิโลนี่ล่ะ อย่าลืมเด้อล่ะว่า
ค่ะ
มาหาที่หลักกิโลเนี่ยเด้อมาหาเฮียนกูเนี่ยเด้อเดี๋ยวหมู่เขาสิว่าได้คันปล่อยเลขออกไปแล้ว ไปบอกเลขที่อยู่นำหลักกิโลนั่นล่ะที่ปล่อยอยู่หั่นเกี่ยวข้าวมัดเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบสองมัดนั่นก็อยู่นำหลักกิโลหมด
ค่ะ
เออ ห้าร้อยแปดสิบสองก็อยู่นำหลักกิโลหมด
ค่ะ
เลขสิปล่อยตัวนี้มันอยู่นำหลักกิโลหมดเด้
ค่ะ
บ่ได้มาแต่ไสเด้
อืมเป็นเลข
แต่เอฟ ซี บ่เชื่อก็เดี๋ยวสิให้แอดมินเขาถ่ายเบิ่งเด้อ
ค่ะ เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
เลขความฝันได้นี่ฝันเห็นยายยายแน่นได้นี่ยายแน่นนี่เขาไม่ได้แต่งตัวมาธรรมดาเด้ ปานนางฟ้าคนได้งามนำขาวคนน้อยๆขาว
ค่ะ
ใส่กำไลมือข้างนี้ เป็นสี สีสี ทอง
ค่ะ
ทางนี้สีสีขาวๆเนี่ยจักหน่อยนี่ตรงนี้ ใส่กระต่างหู แล้วก็ใส่เสื้อแล้วโจงกระเบน เอาคนที่ผู้งาม
ค่ะ ค่ะ
งามแห้ง บัดนี้ผมสิ เขียนไว้ อย่างกันลืมเนาะผมเขียนไว้ แต่ห้าเจ็ดเจ็ดสองนั่นผมบ่ค่อยมักผมว่าผมมัก เก้าเจ็ดสองไปเลยเออเลยตัวนี้
ค่ะ เก้าเจ็ดสองค่ะ
เออนี่มันเป็นลักษณะแบบนี้นี่เลขหลักกิโลหมดใดนี่ เบิ่งเอานี่ นี่ หลักกิโลใดนี่ บ่มีมาแต่ไสใด หลักกิโลหมดเลย
ค่ะ เก้าเจ็ดสอง ห้าแปดสอง
เออห้าแปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดนี่
ค่ะ
อยู่หลักกิโลหมดเลยอยู่ข้างหน้ากับข้างตะวันตก เลขตัวนี้
ค่ะ
เลขกลุ่มหมู่นี่เด้กลุ่มสามหางนี่เด้อยู่ข้างนี้หมด
ค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นหยังถึงบาทสามสี่สี่สามนั่น มูบอล่ะ ตัวนี้ล่ะมัด
ค่ะ
มัดที่เสือกมัดนั่นน่ะตอกมัดมัดเข่าน่ะมันเหลือนี่
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือเลขไม้ตอกนะคะที่เหลือ
เลขไม้ตอกที่มัดเข่าน่ะมันเหลือ
ค่ะ
คุณยายคุณยายว่าให้นับเบิ่งมันเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวบัดนี้บัดนี้ผมก็ไปนับบ่ล่ะ อันศูนย์สามนี่ครบรอบ ที่มาเอาหลักกิโลตอนนั้น
อ่าวันพุธ
ออกคลิป ออกคลิปตั้งแต่ตอนแอดมินบ่าวที่พามาตอนแรกเลย
ค่ะ
ตัวนี้แหละชุบชีวิตขึ้น เขาถึงหูจักว่าอ๋อแมน เขาถึงหูจักจากซื้อผมจนหอดซุมือนี่
เออ ศูนย์สามนะคะ
เออศูนย์สามตัวนี้ล่ะไปเอาอยู่พูนเลยมองที่ก็ทุบอยู่พูนเลยฟังพูนมันมองนี่เลย
อ๋อ ที่
นู่นอยู่ฟังพูน
อยู่หม้องเก่าเนาะค่ะเนาะ
มองเก่าโดนทุบ
ค่ะ
ผมปล่อยไปใครจำบ่ผิดมันได้เจ็ดศูนย์สามนั่นแหละ
ค่ะ
นี่ แล้วเขาหูซื้อมาจากนั้นมาเลยนี่ นี่ล่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเพชรพารวยยังบ่ทันคลิป
บ่บ่มี
ยังไม่ทำยูทูบเนาะค่ะ
มี
ยังไม่ทำคลิปเนาะค่ะนะ
บ่บ่มีมี บ่ฮู้จักไผเลยฮู้จักแต่บา บาที่ผู้เดียว
ค่ะ
เราไปหาที่บ้าน อืม อืม ว่าช่วงนั้นมันเหล็กมันฮือซ่าอยู่แถวอำเภอปรางกูเนาะ
ค่ะ
ตอนสมัยนั้น ทั้งลอตเตอรี่ทั้งไอ้หยังสารพัดสารเพอยู่หันตรงนี้นะ นี่แหละ เลขตัวนี้แหละผมแต่ผมมักผมมักตัวนี้เด้สองตัวนี่สองหางนี่สามตัวได้
ค่ะ
แต่ตัวนี้จังไดมันก็ตายตัวอยู่แล้วนั่นอยู่น้ำหลักกิโลนั่นแหละเก้าเจ็ดศูนย์โอ้เก้าเจ็ดสองนั่นมันมีเลขสี่ตัวผมตัดออกมาหมดเห็นบ่นี่ผมตัดออกมาหมดแล้วเห็นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
มันมีสี่ตัวบ่มันมีศูนย์มันมีสองมันมีศูนย์มันบ่มันมีเจ็ดบ่มันมีเก้ามันบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่นี่ผมตัดออกมาเป็นสี่ชุดหนึ่งตัดออกมาสี่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ทางตะวันออกนี่โอ้อยู่ทางทางห้องห้องนั่งนี่ ทางหลังผมนี่
คือว่า อ่า เลขน่ะที่วงกลมไว้คือเลขมักเนาะค่ะเนาะ
เลขมักผมมักแห้งตัวนี้แต่ผมซื้อลอตเตอรี่หมดแล้วล่ะนี่มัน นี่ สามหางนี่ ซื้อหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เห็นว่าสิซื้อพวก ใต้ดินใต้ดังนั่นไม่ต้องซื้อดอก
ค่ะ
จังได้เขาบ่ขายดอกยังได้เขาก็บ่จ่ายบ่เต็มดอก ไม่ต้องซื้อดอกไปซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่เอ่อ
เออผมบ่ได้แนะนำให้ไปซื้อพวกนั้นได้ของผิดกฎหมายเด้
ค่ะ
ผมแนะนำให้ไปซื้อลอตเตอรี่ผมซื้อไปแล้วนี่อย่างละห้าใบนี่ นี่นี่ สิบห้าใบทั้งหมด ผมซื้อแล้ว นี่แหละ
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราเนาะค่ะเนาะ
ครับ วันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนี่หมดแล้วผมซื้อไปหมดแล้ว
อืม
ผมผมเข็ดแล้วพวกใต้ดินใต้ดังนั่นผมเอาเอาเปรียบหมู่หมู่ผมหลายโพด
ค่ะ
วันนี้ผมเลยว่าบ่ต้องอันนั้นหรอกเดี๋ยวเอามือลอตเตอรี่ดีกว่า
ค่ะ
เพื่อมันถึงรางวัลใหญ่เนาะ
ค่ะ
มันก็ช่วยทางรัฐบาลนะ มันของ
อาจารย์ไพรินทร์คิดว่าฝันงวดนี้ฝันดีบ่ค่ะ
ผมฝันดีผมยำ ยำมาสอง สองสองคืนแล้วเด้
อ๋อ
ใส่เสื้อขาวเดี๋ยวใส่เสื้อขาวไล่ ย่ายเนี่ยไล่ตีแม่ยิ่งคนนั้นแล่นเข้าบ้านผม บ่แม่นบ้านหลังใหม่ซุมื้อเด้บ้านหลังเก่าตั้งแต่สมัยพู้นสมัยลูกผมน้อยๆพุ่นเด้
ค่ะ
เออสมัยตั้งแต่ยังทันมีคลิปพุ่น
ค่ะ
สมัยนั้นล่ะบ้านหลังนั้น สมัยผมมีเงินหลายๆช่วงนั้น นี่แต่แต่ผมมั่นใจว่าจังได๋ก็ต้องคันบ่ตัวนี้ก็ตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้จังได๋มันก็ตายโตแล้วนี่เก้าเจ็ดสองนี่ ตัวนี้เขาปิดไปหมดแล้วเขาบ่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 มีขายดอก
ค่ะ
เจ้าไปซื้อมันได้ก็บ่ขายเขาบ่มีให้ดอก มันหมดตั้งแต่ผมปล่อยไปตอนแรกพุ่น นี่หมู่นี่ แต่ตัวนี้บ่ฮู้ ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเขาปิดหมดแล้ว
ค่ะ เสี่ยงรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเสี่ยงโชครัฐบาลลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ
รัฐบาลครับ ลอตเตอรี่แล้ว ซื้อตัวไหนเขาซื้อลอตเตอรี่แล้วเนาะ ซื้อตัวนี้
ฝันย้ำๆสองวันติดบ่ค่ะ
สองติดเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้
อืม เลยตัวเลขนี่ตรงกับหลักกิโลทั้ง
มัดมัดเข้า ทั้งทั้งหมดเลยทั้งสามหางเลยทั้งสามหางเลย
ทั้งหมดเลย ค่ะ
ตรงหมดเลย
ทั้งสามหางเนาะค่ะ เก้าเจ็ดสองห้าแปดสองศูนย์เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ นั่นเด้อยู่อะไรล่ะ นั่นน่ะตัดเม่นไปให้เขาเบิ่งก็ได้แล้วนั่นบ่เสียนั่นน่ะ
ไปพาอ่าอาจารย์พาไปชี้เบิ่งนะคะ
อ่า นี่เด้ก็ตัดเอาไปว่านี่ ผมเอาหมดอยู่ให้เห็นเลย นี่มันมีสี่โตนี่ แต่แรกผมปล่อยมันคือกันหมดเลยนี่มันบอก
ค่ะ
สองศูนย์เจ็ดเก้านี่มันบอก
ค่ะ
อันนี้ ตัวนี้ตัวนี้ผมเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่เอาตัวนี้มายุดท้ายกับตัวเจ็ดนี่ผมเอาเก้าเจ็ดสองนี่
ค่ะ
เอาตัวนี้เดี๋ยวศูนย์นี่เดี๋ยว ผมเอาศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดนี่เดี๋ยวเออ
ค่ะ
แปดสองเป็นยังวันนี้อยู่นี่หืม
ค่ะ
หืม เจ็ดสองก็อยู่สองเจ็ดก็อยู่นี่ผมเอาอีหามาใส่นี่อยู่นี่เพราะว่ายายบอกว่ามันอยู่ในหลักกิโลเด้อละผมก็มาเอาไปเลยผมต้องจับแล้วผมเอาหลักกิโลผมได้ตีได้เลยตัวนี้ผมเอามาเอาอยู่นี่เลยเด้อ
ห้า ค่ะ
ผมมา เอฟ ซี โทรมาถามว่าจังได้อาจารย์ไพลินถึงหูก็ผมมาอยู่นี่เป็นปีแล้วเนาะปีกายนั่น
ค่ะ
มาอยู่นี่เป็นปีแล้วเด้อ
อืม
ตบเลขอยู่เมืองใดก็มาอยู่เมืองหันเหมือนว่าปีกายตบครั้งนี้มันออกแปดหนึ่งสองเหมือนว่าปีกาย
ค่ะ แปดหนึ่งสอง ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ เออปีนั้นมันตบครั้งปีมันก็ออกห้าศูนย์อยู่นี่
ค่ะ
ไปเฮ็ดจังได้ล่ะ
เลขทุกตัวอยู่ในหลักกิโลหมดเนาะค่ะ
อยู่ในหลักกิโลหมดเลย
อยู่ในหลักกิโล
โหดนี่จังได้ก็อยู่ในหลักกิโล
ค่ะ
เอฟ ซี ทีมหลักกิโลบ่ได้
ค่ะ
ต้องซื้ออยู่ในนี้อยู่ในนี้หมดเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้นี่มันเป็นของที่ว่าเขาสิสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ได้นี่มันอยู่ตรงนี้หมดอยู่ในนี่แหละเลข
ค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ไพรินทร์เนาะค่ะ ฝันเกี่ยวกับหลักกิโลทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะอยู่ในหลักกิโลทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ ผมฝันเกี่ยวเจ้าของผมเกี่ยวฝันว่าเจ้าของให้เจ้าของหน้าเขาอยู่นี่เราไปบอกผม
ค่ะ
งวดก่อนก็เล่าก็ให้ผมหนึ่งเก้าศูนย์เนาะเออย่าย
อ๋อ ค่ะ งวด งวดที่แล้วเก้า เอ่อ หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์นับอันลูกมะพร้าวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบลูก
ค่ะ อืม
อาจารย์ย่าได้เป็นคนนับผมเป็นคนสอนลูกมะพร้าวลงนะ
ค่ะ งวดที่แล้วก็เขาเนาะค่ะเนาะ เขาเต็มๆเนาะค่ะ
เข้าครับ
เลขอาจารย์ไพรินทร์เนาะค่ะเนาะ
แต่ผมไม่ได้ลงคลิปนะผมว่ามันหลายแล้วผมบ่กล้าลงนะจากที่ว่าผม
ค่ะ
แต่ผมส่งทางไลน์ เอฟ ซี ผมนะส่งไปทางไลน์เมื่อนั้นเมื่อก่อนเลขออกผมส่งไปหมดมือเลย
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ผม
อืม
ส่งประมาณสี่ห้าสิบไลน์นั่นแหละ
ค่ะ
ส่งให้ว่าไปเบิ่งเอาเด้อนี่ล่ะเอาลักลอตเตอรี่นั่นล่ะเราปีนหน้าปีนหลังบางทีก็เราก็ซื้อไปเก้าศูนย์บ่ได้เราก็ซื้อหกศูนย์มันก็ถือไว้บ่ล่ะ
ค่ะ
เราก็ผมก็ว่าดีดีใจนำเด้ออะไรคือเราก็โอนมาให้แน่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานผมก็บ่ได้อยู่นำเจ้าของดอกแต่ผมได้อยู่สองร้อยก็บ่เหลือดอกสองร้อยเฮ็ดบุญหมด
ค่ะ
ผมเป็นคนเฮ็ดบุญ
อ่า อ่า สุดท้ายนี้ก็อยากให้อาจารย์ไพรินทร์ให้พร เอฟ ซี แหน่เนาะค่ะเนาะว่า
ครับก็ เอฟ ซี เด้อก็ขอให้ฮู้ฮู้เล่นฮู้ฮู้เฮ็ดฮู้เอาเด้อ
ค่ะ
กับจังใดก็ขอให้โชคให้หมานเด้อร่ำๆรวยๆเด้อของเพชรพารวยเด้อนี่เบิ่งเอานี่
ค่ะเป็นเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางค่ะ
เป็นแนวทางใด บ่แม่นว่าสิส่วนเล่นการพนันบ่แม่นเด้ผมบ่มักมักให้เล่นคันเล่นก็เล่นลอตเตอรี่ไปเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเลขความฝันเนาะค่ะเลขความฝัน
เป็นแนวทางใดผมบ่ได้สอนให้เล่นการพนันใด
ค่ะ แล้วแต่ชอบเนาะค่ะเนาะ
แล้วแล้วที่คันบ่มักก็ผ่านแล้วเนาะ
ค่ะ
คันมักก็จัดเอาไปที่นี่สามหางเองนี่มันก็บ่หลายใบละร้อยละร้อยเองนั่น
ค่ะ
เอ้ยถึงลอตเตอรี่หก
แล้วแต่โชคเนาะค่ะเนาะ
ถึงหกหกโตมาเฮ็ดจังได๋ว่ามันหกล้านบ่ใบละร้อยเงินร้อยแลกเงินล้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไผสิอยากได้เนาะ
อ่า อยู่ที่ดวงเนาะค่ะเนาะโชคไผโชคมันเนาะค่ะเนาะ
มันอยู่ที่ดวงวาสนาเฮามีเฮาก็ได้ได้บุญวาสนาเฮาบ่ฮอดยังก็ยังทันได้ดอก
ค่ะ ค่ะ
มันแข่งเรือแข่งแข่งบ่ได้ดอกครับมันเป็นของจังซี่มันแล้วแต่บุญวาสนาเฮามา เขาส่งให้มาเฮ็ดก็เฮ็ดละเงินเทวดานะ
ค่ะ
ผมอ่านเอิ้นว่าเงินเทวดาได้เสมอแต่ผมซื้อลอตเตอรี่ถือเพราะว่าเงินเทวดาก็ทานให้ผม
ค่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็เพชรพารวยก็ขอขอบคุณอาจารย์ไพรินทร์เนาะค่ะเนาะ
ครับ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 ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ เอฟ ซี ของเพชรพารวยเด้อ
ค่ะ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีโชค มี อ่า มีลาภให้มันหมานนำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขของอาจารย์ไพรินทร์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ให้เพชรพารวยหาคลิปดีๆ หาตัวเลข อ่า ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ กับ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ครับผม